สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มานั่งสมาธิกันเหมือนเดิมนะครับ ที่ห้องของผมนะครับ วันนี้เราจะมานั่งสมาธิก่อนนอนนะครับ หรือว่าปกติท่านก็สามารถทำหลังจากที่ตื่นนอนได้นะครับ ก็เป็นเพียงเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะใช้มือถืออันนึงนะครับในการมือถือเรานะครับ ในการที่จะจับเวลานะครับ ตอนนี้ผมก็ขอตั้งเวลาสักครู่นะครับ กดไปที่นาฬิกาแล้วก็นาฬิกานับถอยหลังนะครับ ตั้งเวลา สิบนาที อันนี้ โอเค สิบนาทีผมเริ่มแล้วนะครับ โอเค กดเริ่มเลย ตอนนี้นะครับให้ทุกท่านหลับตา มือวางที่หน้าตักนะครับ สำหรับท่านใดที่นั่งท่าขัดสมาธิ หรือจะนั่งแบบผมก็ได้นะครับ ในท่านั่งที่โซฟา หรือเก้าอี้ พิงพนักพิงให้สบายสบาย เท้าวางกับพื้น ตอนนี้เราจะมาเริ่มกำหนดลมหายใจกัน หายใจเข้าลึกๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆเบาๆค่อยๆ ทำแบบนี้ตลอดระยะเวลาการนั่งสมาธินะครับ ตอนนี้เท้าเราแนบชิดกับพื้น หรือว่านั่งขัดสมาธิในท่าที่สบายสบายที่สุด เข่าเรารู้สึกผ่อนคลาย สบายสบาย หลังเรารู้สึกพิงสบายสบายผ่อนคลาย หน้าท้องของเราสัมพันธ์กับลมหายใจเข้าออกของเรา ถ้าหายใจเข้าท้องป่อง ถ้าหายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ตอนนี้ไหล่ของเรารู้สึกวางสบายสบาย ดันไปข้างหลังเล็กน้อย ยืดหน้าอกขึ้น เพื่อเปิดกระบังลม คอเราตั้งตรง ศีรษะเราเงยพอดีพอดี กรามเรารู้สึกผ่อนคลาย แก้มเรารู้สึกผ่อนคลาย ตาเรารู้สึกผ่อนคลาย หน้าผากของเรารู้สึกผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่งเราก็กำหนดลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆเบาๆค่อยๆ กำหนดลมหายใจแบบนี้ไปตลอดระยะเวลาการนั่งสมาธิที่เหลือ ณ เวลานี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าลมหายใจของเรา ทุกลมหายใจของเราที่เข้าออกเป็นจังหวะ จะช่วยนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เลือดเราสูบฉีดไปให้อวัยวะต่างๆ อวัยวะส่วนใดที่ไม่แข็งแรงต้องการซ่อมแซม เลือดก็จะไปสูบฉีดหล่อเลี้ยงที่นั่น ยิ่งเราฝึกการ หายใจเข้าออกได้ดีขึ้นเท่าไหร่ ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น บางท่านอาจจะมีสิ่งที่เรา ที่ท่านคิดในหัว แต่นั่น มันก็ไม่สำคัญ เท่ากับลมหายใจของเราณปัจจุบันนี้ เรื่องบางเรื่อง ในอดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แล้วก็หลายๆเรื่องในอนาคต มันอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราคิดก็ได้ ให้เราเตรียมตัวกับปัจจุบันให้ดีที่สุด เราก็จะพ้นผ่านไป ทุกๆวันด้วยดี สิ่งที่เราสมควรจะกังวลมากที่สุดคือ กำหนดลมหายใจ ของเราให้ดีที่สุด หายใจเข้า ลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆเบาๆค่อยๆให้สัมพันธ์ไปกับหน้าท้องของเรา ให้ท่านรู้สึกว่าณตอนนี้ ร่างกายของท่าน ทำงานเป็นปกติดีที่สุด ไม่มีร่างกาย ของเราณเวลาใด แข็งแรงไปมากกว่านี้อีกแล้ว หายใจเข้าลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆเบาๆค่อยๆ หายใจออกลึกๆเบาๆค่อยๆ และท่านก็สามารถทำแบบนี้ได้ตามอัธยาศัยของท่านเอง ก็ครบเวลาสิบนาทีแล้วนะครับ เร็วไหมครับทุกท่าน ครับ ผมก็หวังว่าอย่างเช่นเดียวกันกับผมนะครับ ที่ทุกทุกท่านสามารถหาเวลาส่วนตัวหรือจัดสรรจัดการเวลาของท่านได้นะครับ ให้ได้มานั่งสมาธิทุกวันแบบนี้นะครับ ในช่วงก่อนนอนนะครับ สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้นานเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกสนานเพลิดเพลินมีความสุขกับการได้มานั่งสมาธิในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ